นั่นแหละคนสเก็ตต่ออยู่
สวัสดีครับพี่น้องมาใหม่ครับตอนนี้อยู่ผมปอเป็นดีสมัยครับมื้อนี้ ตอนนี้จักโมงวะประมาณตี 4ครับ
แต่ว่า
ฝนตกลงมาครับตอนนี้ ฝนได้เทลงมาครับ ตอนนี้เอาอีกแล้วครับปูนแฟนครับ แฟนคลับพากันไปลบน้ำเต็นน้ำยางครับ
พี่น้อยเราเฮียแล้วเราเฮีย
เขาหาแม่มันยัง
บ่ตายว่าจะได้เราเฮียเด้อ
บริเวณที่พี่น้องเห็นนี่ตะกี้นี่คือคนเต็มอยู่เลยครับนี่
จะได้
เต็มบ่มีห้องนองสิอยู่ปานนี้ฝนเทลงมาครับ บรรยากาศสดๆอันนี้ร้านพี่เจี๊ยบแซ่บเวอร์ครับ
มัน
โอ้
อันนี้ร้านพี่เจี๊ยบแซ่บเวอร์ อันนี้คุณแม่เพิ่นคุณแม่มาหลบฝนน้ำครับ
ตายใครบ้านเนี่ย มันพูดได้มีเมียก็ยังเครียดนะเมียยังเครียดนะ
โอ้ย
โอ้ฝ่าเหลี่ยมแมบแมบ
ไปเรียบร้อย
เป็นยังไง ใช่
ใส่ จนหาย ก็ไปหาสลันหายที่ใส่
ไม่หายหรอกครับมันหายมันมาอยู่สิหรอกครับมัน
เฮียเลยเนี่ยคนน้องหายอยู่นี่
หายที่ใส่หลานที่เมียหาเร็ว
มาแล้ว ฝนตกคุณน้องไส้ผมกำลังยางมากครับ
บริเวณนี่บอก
โอ้ยเป็นถอดไปนั่น
น้องแซมกำลังยางมาครับฝนตกต้องเก็บอุปกรณ์ไฟครับ
สายมันยา
อุปกรณ์ถ่ายทอดสดก็เก็บไว้ครับ
สายมันยา
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ไปพี่น้องมันหน้า
มองรถตากฝนแล้วครับ ไปเบิ่งสายสัญญาณครับ
โอ้ย
โอ้คุณครับทีมงาน
โอ้ยเอาว่าเดียวเปลี่ยน
เอ็ดงานตากฝน
ยังไล่สวดที่นั่นนี่เกิดเลย
โอ้ยอะไรถึงที่บ้านนึงอะไรโอ้ยหาบ้านเพิ่น
พอละอ่อนอีกละ เอาเรามีลูกนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวแล้ว
เนี่ยไอ้ป้าน้อง
เฮ้ยละน้องไผ่อยู่นะนี่ละ
ป้ามาลอยกูหัวลอย
ฮะ
ไม่อยากเปียกวะพี่วะ
แล้วก็
ยังก็
มาลอย
ยกเต้นไปน้ำนี่
ยกไปใส่
เอาย่างไปไทยแล้วยกเต้นไปน้ำนี่
โอ้ยอย่าว่าไป บรรยากาศ
รถไฟใส่รถมา
สดๆครับพี่น้องครับตอนนี้
ที่รถมาใส่กันไหน หอยนิ้วกันเนี่ย
จะต่อไปห้องสิได้รับเจอแบบเฮ็ดงานแบบตากฝนสิแล้วมันเขาเริ่มเขาฤดูฝนเนาะ
แม่นอยู่
เขาต้องเซฟอุปกรณ์เขาหลายอย่างเลยต้องหา
เธอต้อง
ไม่ต้องถามครับตอนนี้พรุ่งนี้
ถุง
เจ้ากูบ่นบ่ได้ยิน
พวกเธอ
จอไฟบ่
ข่าวดิ
หน้าฝนแล้วพวกเธอ
ทำบ่มือนี่จอไฟติดบ่
จะต้องทำใจ
บ่พวกเจ้าคือบ่นี่
ยังก็
จอไฟติดบ่มือนี่เท่านี้
บ่ได้ยินข่าวสิบ้านพอดีที่เขาบ้านเนี่ยบ้านน้องหินเนี่ย
เดี๋ยว ได้ผัวฝรั่งก่อนเดี๋ยวสิจ้างพวกเธอมาแสดง
ว่ายังก็ครับเนี่ย
เดี๋ยวสิได้ผัวฝรั่งก่อนคันได้ผัวฝรั่งปุ๊บสิจ้างพวกเธอมาแสดงเนี่ย
โอ้ โอ้ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ
เดี๋ยวไปหาผัวฝรั่งก่อน
<laughs>
บอกว่าบอกเองเองจัง
ไม่เร็วมาแล้ว
เขาเราสั่งเด้อผู้ใดไหนเด้อ
เราจะเอาไว้หาพี่น้องพี่เด็ก
ผู้ให้ก็ย่านตายอยู่เด้อ
กำลังเต้นแซ่บ
ผู้ให้ก็ย่านตายอยู่เด้ออย่าให้ได้ผัวเด้อ
เออ เออผู้ใหญ่ก็ห้ามตายอยู่เด้อคันได้ผัว
โอ้ยผัวดอกกันในตัวแม่
โอ้ย น้อยเปียกไหมแม่ไปญี่ปุ่นมา
มุนครับเต้นเนี่ยจังไงครับ
ฮะ เปียกมาแล้วเนี่ย
อันหนึ่งสองสาม
โอ้ยหนูไปแล้ว
ไม่ได้
อยู่นี่ ไฟมันหลายครับไฟมันอัน
ไปซ่อนตายไม่เป็นไรไป
เนี่ย
โอ้ยมันตายก็ตายดอกมันโอ้ย
ซ่อนกันนี่
<laughs>
อยู่ใกล้ใครเมียกันที่ได้ปะคนมีเมียไม่อยากอยู่ใกล้หรอก
มันตายน่ะ
ใกล้แต่บ้านแม่ปะ
มาเมียปะ
ไปอยู่พุ่น
โอ้ยมือหนูไปแล้ว
เอ้า
คุณทำมันตายก็ตายแล้วแย่
โอ้ มัดตัวเขาเดียว
โอ้ย่อยครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปครับ เปียกครับตอนนี้อยู่กับน้องโรดสองคนครับพวกนี้คุณ โอ้มี ใครอยู่เอาเต้นลงครับคุณน่ะผ้ากระเหลี่ยมขากวอ โอ้เขาก็อยู่ไต่ไก่หุ่มใหม่กันแกปลาของกับอะไรครับพี่น้อง โอ้ยของสิเปียกเบิดกอดเกลียวครับตอนนี้ <laughs> พูดว่าเต้นมา ไปแล้วก็เต้นได้บุญ พายุเขา ตาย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  แค่พุ่มไม่ ตกหมกแตกแม็กเลยครับพี่น้อง โอ้ยอุตส่าห์เก็บของแล้วยังตกกระบอกเนาะ แล้วฝ่าฝน อ๋อกล้อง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  โอ้ยมีรถตู้อยู่ใครอยู่เนาะรถ <laughs> ก็ยังมาหน่อย
หนาว
มาหน่อยนะ ก็ยังมาหน่อยเอาผ้าห่มรถที่ใส่กูบอกผ้าห่ม
ในกระเป๋าเปียกหมดแล้ว
เอากระเป๋าที่ใส่ล่ะ
เรื่องมันถึง
เออรถซะว่าแน่แน่แน่ไปหยิบปิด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  พี่น้องเอ้ย โอ้ยฟ้าเหลี่ยมเลย โอ้ โว้ <laughs> เออไปไหม เอาละเอาละ โอ้หายไปแล้วบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง สาเหตุที่เราไล่สอดแจ้งบ่ได้ครับก็นี่แหละย้อนฝนนี่นะ เกี่ยงกว่า นี่ไม่ได้ต้องโหลดเรียบร้อยเลย โอ้ แบบนี้ ไฟปุ๊บแบบปุ๊บแบบทั้งเวที
เอาของเรา
โอ้เปียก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  โอ้ เทลงมาผม ซุ่มไฟมันซอดได้นั่นเนาะ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่นั่นน่ะ ล้วนเลยแหละ ชีวิตหมอลำครับพี่น้อง โมเมนต์ชีวิตหมอลำชีวิตคนเมืองชีวิตตากล้องชีวิตอ๋อนั่นอย่างเนี้ย โอ้เขา เพิ่นเอาผ้ากันเอาถุงคลุมหัว โอ้พี่ย่อยวะ เต็นมันขาบตัวนี่ กูจงปองยังแปลงนี่ คือนี่เรียนละทางนั้นเอาเรียนมาละ เอา
เป็นยังไง
เอา
ไม่หลบไงเลย
ล่มมาแล้วที่ไป อยู่ครับ เสียกผ้ากันมัดไว้บนนอกเวทีนี่เนาะ โอ้ลมพัดมาแต่ละเทียไหม
เอาไว้รับพ่อ
เออ ไปแล้วไปแล้ว เอาละผู้ใดสิเป็นคนอยู่รอดนะ เต้นได้อยู่นะพุ่นไปแล้วครับสองสามหลังละเต้นทางพุ่น โอ้ผู้คนเก็บขวดตรงนี้ เคยเจอจังสีจักเทียไปหลด เคยเจอจังสีจักเทียไปอันนี้ถือว่าหนักบ่นี่
รถเมื่อ มาใหม่ๆนะจะฝนตกผัด อยากก็นี่แล้วหนาวเลย
<laughs> หน้าเวทีครับ หลังเวทีก็จังได๋ข้างใครอยู่ข้างหลังสิมีศาลามีหยังอยู่ติ
เนี่ยปลาทำไม
มีแต่ป่าไม้ มีบ่เปียกมอดยอดเบิดบ่ เพราะว่าหันมันมีฝนประมาณ10 กว่าโลจังซี่นะมันสิมีเมสเสจว่าติ้งฝนจะมาแล้วจังซี่นะ ก็เลยว่าเก็บอุปกรณ์ก่อนเลยเลยไปบอกเปียก กูว่าฝนจะตกด้วยเพื่อนนะเอ้ยบ่มีดอกฝน <laughs> จานเปียกบ่เสีย โอ้เรดาร์มันในการดีๆว่ะ คิดพ่ออยู่หันแล้วอยู่งานอยู่ อุดร เต็นท์เฮานี่มานผู้สาวคักเด้ รอบนี้บ่มีแล้วครับบ่มานแล้วครับผมมีเต็นท์ไงครับ เพิ่นพากันไปอยู่ทางบุญหมดแล้วครับ มีแต่ผู้สาวครับแขนอันตันอยู่ทางบุญ โอ้ เอา สีเลี่ยนลงมาจักหน่อยล่ะ อันว่าได้เต้ยกันอีกเที่ยนึงนะว่ามวนคุ้มทีบอะไรวะนี่
นี่เตะบ่ได้แล้ววันนี้ครับ
ฮะ สองสายนี่เขาได้ติดผ้าเทปไว้บ่วะ
มันใจโตอยู่
บ่
เออ
บ่หันบ่ติดลากมาลากมาเลย ถือโอกาสซ้ำได้ล่างสายด้วยนี่ โอ้ล่างสายไปนะขอแต่ว่าหัวบ่เปียกเลยใครอยู่หัวนั่นเอาใส่ใต้เตียงตัวนั้นไว้นะใต้โต๊ะตัวนั้นไว้วันนี้ตัวนั้นน่ะก็ซุกเขานี่หั่นภาวนาบ่ให้มันเปียกคุณตัวนักเนี่ยตัวนักเนี่ยตัวเทิงๆก็สิบ่ปานใดดอกติเขาพวกอาจารย์เปียกก็สิคุมให้เฮาอยู่ดอก เอา เริ่มเยียนแล้วครับพี่น้อง ยังไปปล่อยอยู่ โอ้แม่นแม่นเร็วสุดแม่นพี่เจี๊ยบด้วยครับมึง <laughs> ของหลายๆนี่ข้าวเดียวแสดงว่าเราสิพ้อกับเหตุการณ์จังซี่โดนเนาะ ปวดซ้อนเราขายของแม่มือนึงโอ้ยได้หลายบาทเลย เราต่ำแซ่บหรือยังไงวุ้เรากินปลาร้าเราหอมบ่ได้ ลังมาลังมาเนาะคน นี่แหละครับพากันเหนาจังซี่ล่ะเกือบก็บ่ใส่ครับพี่น้อง ถอดเกือบครับ
ว้าว
ใส่ผู้สาว แม่นบ่ แม่นกระเทย
เฮ้ย
เอาถ่ายกันครับเอาพี่น้องค่อยกับพากันถ่ายความสุขเล็กน้อย
มาผมเลย มาผมเนาะ เอาคือบ่บ่ได้บ่ เอา ฮะ
มันก็กล้าไปอยู่ไกลหุ่มไม่วะ น้ำหุงน้ำค้างหมดแล้วครับสายลงสายเลี่ยนไปเบิดละใครอยู่นี่ เนี่ย จานเสียมโอ้เนี่ยคุณ สายไฟไหมเนี่ยคุณ น้ำท่วมนี่ครับนั่น โอ้น้ำขังหมดเลย เอาใครอยู่รถเฮากินของกินแล้วล่ะบ้านนี้ กล้วยครับพี่น้อง เอาไปเบิดละกล้อง นี่ครับพี่น้อง เขามีอาหารลิงพอดีเลย กล้วยกันตัวเขา
ม่วงอะไรนั่นเลย
ง่วงอยู่นี่แล้วเขา เอ้าคือฟองน้ำโรดต้นนั้น
เงิน เป็นเทวดาครับ รู้แล้วครับ
พี่น้อง ได้กล้วยได้ยังกินว่าไหมพระอาจารย์
เปียกไว้เถอะ
พระอาจารย์เพื่อนอันนี้ พระอาจารย์เพื่อนเอานั่นให้เนาะ คือยังลิงตากฝนนั่นมากินมา <laughs> กินเนี่ยเปิ้ลวันนี้ นี่ทางนี้ก็สิกินกล้วยแล้วครับทางนี้ นะ กล้วยครับพี่น้องสดๆอาหาร ฝนไม่ฟ้าไม่
แล้วฝนจะหยุดตกไหมคะ
คิดว่าฝนจะหยุดตกไหมครับมากินกล้วยครับ
คิดว่าฝนจะหยุดตกไหมคะ
เอา
กลับก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับโชคดีครับผม โอ้ อย่าไปทางนั้นมาทางพี่ ยางอ้อมขึ้นทั้งโคกกันเนาะ โอ้ คือผู้สาวแซวแล้วหลด คุณคิดว่ายังก็ ผมเชื่อว่า สิมีหลายคนสิยังมาถามหมู่ผม ว่า สิเล่นต่อบ่ครับ เพราะว่าเขาเบิ่งอยู่นี่ก็สิยังแต่หมู่ผมสองคนล่ะครับทีมงานอยู่ทางนอกนั่งโขกโมกเขียกเมฆอยู่ครับ ลืมยังมาลืมว่ารองเท้าแตะ โอ้ป้าเลี้ยว ตรงไหนวะ รถ พาอยู่นี่แป๊บนึงไอ้ยังไปรถไปเอาลมก่อน นะครับพี่น้องพาไปเบิ่ง ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับเดี๋ยวไปเอาขั้นโฮมมากำลังกางร่มให้น้องโรดครับ โอ้ น้องไส้ผมพูดดูขนาดเลย กลับมาเอาเก็บตอนนี้เลยปะโรด เอากางร่มน้ำโอ้ผู้ใดได้เป็นเมียก็สิโชคดีนะคนยังมาดูโหดดูโหด เอา มีถอดสายถอดปลั๊กไฟเราตัว
มาแล้ว
<laughs> อันบางขั้นนี่ถอดนี่ช่วยอีก <laughs> อะ เป็นยังอีกเข้า
เย็บตอด
เอียงตอด
เจ็บยังไง
เอียงตอด
ใส่ให้ดิเว้ยดิ ให้อยู่ใส่ เอาย่างไปเลยเนี่ยเอาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เอาอีกแล้วรถ
น้ำอีกแล้ว
เอาเส้นเดียวก่อนก็ได้ เก็บมาลบก่อน อ๋อเดี๋ยว ไปนั่งถ่ายอยู่บุญไป โอ้ย เอาโอ้ พี่น้องครับนี่นะเหตุงานกลางสายฝนน้องรถ เลยข่าวว่าพี่รจนาว่าสิ โอนเงินมาให้ ความขยันนะครับเนี่ยคนขยันนี่ สิมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นอันนั้นตัว เห็นใจเพิ่นสิ
พันไปครับพันไป
พันไว้ก่อน เขาปิดหัวไว้แล้วบ่รถ โอเคปิดหัวอันนั้นปิดหัวไฟ น้ำบ่เข้าอันนั้นก็ หายห่วง
ไม่เห็นไผเลยเดี๋ยวอย่าเฝ้าหวางอุ้ยใส่ใคร
อารมณ์บ่ครับเปียกครับเปียกครับ
เดี๋ยวเยายฝาก
อารมณ์ไหมครับ
บออันฝากตุ๊กตาให้น้องเลย
โอ้
ยายกลับก่อนเด้อ
ฝากกับนางเอกวัดบ่ครับเอา
ให้นางเอกยายนี่ละ
อ๋อ
บ่ได้เจอกันซ้ำสูอุตส่าห์กูถ้าไปใต้หัวก็นะไปที่ไปหาหรอก ไปงานหน้านะจ๊ะอู โอเคบายบายจุ๊บจุ๊บ
วัดอันนี้แฟนวัดเหรอครับ
อ๋อเป็นแฟนกันตั้ง 4-5 ปีค่ะ
อ๋อเปิดเผยแล้ว
ก่อนเธอจะสวยก่อนฉัน โอเค ยายไปแล้วบายบาย จ้าคุยกันเดี๋ยวเว้ากันไหม
เอา เรียน น้ำไปแล้ว ยางออกตุ๊กตามาให้โอ้ยว่ามันมาให้เจ้าของก็ดีใจแล้วครับอันเป็นคนเบิ่งแต่ไกลนี่เขาก็สิว่าป้า <laughs> เราจะเอาตุ๊กตาแมวบ่แม่นนะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าเอาตุ๊กตามาให้อัน พระเอกวัดครับ อยู่ไสล่ะพระเอกวัดไป โอ้ย ก็สิไม่ผมอุ้มตุ๊กตาจริงๆเอารถ เอาแบ่งเอาไว้ในหุ้มเนี่ยตุ๊กตา เอ้ย
ตาตัวเดียวแล้วมาหายกันบอกโอ้
ยังก็รถ
ไอ้บอก
ยังก็
ตุ๊กตาตัวเดียวนะมาหายกัน
โอ้ บรรยากาศครับ ไปแบง ช่วงนี้หมานเลยเด้อเนี่ย
อันนี้เจ็บจริงเฮ้ยพ่อดีใจ
บ่ไอ้สิบอกว่ามึงหันแม่เงามีอยู่ตัวหนึงนะตามโลดเบิ่งนะว่าแต่ขา แม่เงา พี่น้องครับเดี๋ยวมีหาเก็บเงินเหรียญกันครับ ถ้าได้2-3 เหรียญพอได้ค่าน้ำมันรถครับ
เนี่ยเดี๋ยว มีหลังหมด
มันว่าหายเนี่ย
เบ็ดแมวเนี่ยไปหาแล้ว
โอ้
บอกไป นะ โอ้ย ตะเคาะมองตะเคาะมันเข้า
เออตกอีกแล้ว
ไปจังไหนมาจังใดครับบ้าน ฝนตกจังซี่
ใครจะไม่ตกดู เอาตกบอล
รถผัดเต็มเขาพันหัวซุ้มนี่น้ำใดบ่ครับเนี่ย นี่ซุ้มอยู่ทางในเฮานี่ เบิ้งผมสิเบิ้งหมองอยู่ครับ <laughs> ไอ้เต้นนี่ประมาณคือรถระดับมันลงมันก็จะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับพากันก้มอยู่ครับนี่ โอ้เทลงมาอีกแล้วคน นี่แหละครับสัญญาณสุดกันนี่แหละโอ้ ไอ้นี่มันนี่ครับ หัวมันครับไอ้มันเปียกน้ำเขามันจะดับมันจะ เทลงมาอยู่แล้วฝนก็ได้
ไอ้นั่น โมเป็นไม่รอด
แมงงอดคือหยังแมงงอดคือแมงเง่าอันวะ แมงงอดคือแมงเง่าอันวะ
ว่าไม่งอดคือไม่งอด
อ๋อแมงงอดคือแมงงอด
แมงเงาคือแมงป่อง
แมงเง่าคือแมงปอง
แมงป่อง
โอ้ยไวอีกละ
เอาอีกเลย
อีหยังก่อน
แมงงอดคือแมงงอด
แมงงอดคือแมงเง่า
แมงปองแมงเง่าคือแมงปอง
เดี๋ยวแมงงอดคือแมงเง่าแมงเง่าคือแมงปองสรุปแมงงอดคือแมงปองหรือ
ว่าแมงงอดมันจีตัวน้อยแต่มัน
อ๋อ อ๋อ ก็คือมันสีบัวใหญ่ก็ยังไม่เงา
แต่ว่าสีมันสีคือกัน มันจะออกสีขาว ออกสีขาวออกสี ตัวน้อยแต่ว่าที่แพ้ก็เป็นอะไร ตัวไม่ไข่หรอ
ไปครับพี่น้องรอติดตามครับบรรยากาศที่ได้ล่ำต่อหรือจังใด
เนี่ยเตะละก็เตะละ
โอ้ยเตะ
เดี๋ยว ผมเอาสายไฟไปตีก่อนเดี๋ยวก็สิเอาลมมาให้น้องรถ
จ้างนักดนตรียังไม่รู้
อันนี้ก็ รถ
เศร้าหรอมั้ง
ไป ขาเตะละ มาจากบ้านไหม
โอเคครับพี่น้องฝนเริ่มเทลงมาอีกแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับผม
จากบ้าน ขาเตะละยังว่าเตะละมาจากบ้านนี่ไหม จากของทุ่งที่บอก
เบิ่งครับพี่น้องเปียกเป็ด เต็มมายะน้ำ
ฝากเบิ้ง นั่นบักเตียงว่าบักเตียง
ไปแล้ว
บัวปลาดอก เอ้ย
โอ้ย เอาดีนะ
อ๋อบอกรถติดบัดนี้
อย่าว่าเถอะ
เออรถติดกู นั่นคิดว่าติด
โอ้ล่างไหนอะ
ขาวเพราะยังเลยวันนี้ซ้ำในล่าง
บอกแค่อย่าว่าโจกโป๊กบัด
มีบ่ เห็นบ่ ไอ้ว่าอยู่นี่ มีบ่ อยู่ล่างแดงวะ
กูเลยใจล่าง
อยู่น้ำโต๊ะเห็นบ่ครับมันบ่เห็นเดี๋ยวอาญาไปเบิ่งได้
ว้ายปวดตาเลย